พูดรู้เรื่องด้วย <laughs> ไกด์กิติมศักดิ์ <laughs> สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำพุร้อนแม่ขจานนะคะทริปนี้เราก็จะพาไปล่าหมอก วันนี้เราจะไปที่ภูลังกาอำเภอบ้านปงจังหวัดพะเยา ไปลุ้นกันค่ะว่าทริปนี้เราจะได้เจอหมอกสวยๆหรือเปล่าป่ะพร้อมแล้วเดินทางกันค่ะทุกคน ตลอดการเดินทางแบบฝนตกๆหยุดๆตลอดเลย เส้นวังเหนือไปพะเยาเนี่ยเส้นนี้แบบวิวสวยมากเลย กำลังลุ้นอยู่ว่าเป็นเฟอร์รารี่หรือเปล่า อ้าวเป็น MG นะ สีเหลืองได้สีชอบเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็เลือกพักที่บ้านภูลังกาบ้านสวนนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมที่พักของเรา วันนี้เราก็จองเป็นบ้านพักแบบบังเกอร์นะคะ ก็ตกคนละ500 บาทนะคะ ต่อคืนรวมอาหารเช้า ว้าว วิวมุมนี้แบบสวยมากเลย นี่ของเราเป็นบ้านบังเกอร์6ว้าว ด้านในสะอาดมากเลยค่ะ จัดห้องได้น่ารักมาก โทนสีขาว สวยมาก อันนี้จะเป็นเตียงนอนแล้วก็มุมนี้ ว้าว มุมนี้นะคะ เดินออกมาตรงนี้เห็นวิวแบบสวยๆเลยนะคะทุกคน นี่ภายในห้องเขาก็จะมีพัดลมให้ ว้าว สวยมาก เช้าๆนี่รอลุ้นนะคะว่าทะเลหมอกจะมาฟูๆให้เราดูหรือเปล่า มุมนี้แบบสำหรับสาวๆเลยนะคะ ใครชอบถ่ายรูปมีกระจกให้ด้วย แล้วก็มี โต๊ะให้นั่งนะคะ แล้วก็มีบาร์ด้านนี้นะคะ ไว้ชมวิวตอนเช้าๆ ในห้องเขาก็จะมีน้ำดื่มให้นะคะ ผ้าเช็ดตัว แล้วก็อันนี้ผ้าห่ม เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ใช่ <laughs> ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ ห้องน้ำสะอาด แต่ในห้องนะคะก็จะเป็นห้องพัดลมไม่มีแอร์นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของบ้านภูลังกาบ้านสวนนะคะ ว้าวทุกคน วิวสวยมาก นี่เริ่มมีหมอกแล้วตรงนู้น รอลุ้นพรุ่งนี้ว่าจะมีหมอกฟูๆตรงนี้หรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรกินนะคะ ว่าแถวนี้เขามีอะไรอร่อยๆขายบ้าง บรรยากาศก็เย็นสบายดีนะคะ ตรงนี้มีร้านพิซซ่าด้วย แล้วก็มีคาเฟ่อีกหนึ่งร้าน อันนี้ก็น่านั่งมากเลย แต่ว่าเราจะเดินไปดูด้านนู้นว่ามีร้านขายของกินหรือว่าร้านคาเฟ่อื่นๆหรือเปล่า เข้ามาเร็ว เร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่เราถึงแล้ว Magic Mountain Cafe and Home แต่ว่าวันนี้วันอังคารเขาปิดร้านนะคะ <laughs> เงียว ร้านน่ารักน่ารักน่านั่งมากเลย วิวมุมนี้แบบสวยมากเลยค่ะทุกคน ตู้ไปรษณีย์เก่าเขาเอามาทาเป็นสีส้มนะ โอ้เก๋ไก๋เหมือนกันนะเนี่ย ไม่บอกก็รู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยชอบสีอะไร <laughs> ร้านนี้ก็เป็นร้านบ้านทะเลหมอก ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบ้านพักนะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยเขาก็จะทำเป็นคาเฟ่นะ ชื่อรูท1148คาเฟ่นะคะ บ้านทะเลหมอก ตอนนี้ 5:30นะคะ หมอกก็เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มฟูๆมาแล้ว
เงาะตัวไหนนะ
นี่ก็มีชาวบ้านมาขายของด้วยนะคะ
เงาะ 30 เงาะ 30
ขายผลไม้มะม่วงสุก
แต่ก็จางหลาเมียนตลอดในอิมมิง
แตงไทย
แต่ไทย
แก่นเท่าไหร่คะลูกเท่าไหร่
อันนี้50อันนี้40
อ๋อ ก็มีอะโวคาโดขายด้วยนะคะ
ก็รู้ขาย เมาหรือนะ
นี่มีพวก
นอนเมียมา
ยาสมุนไพรด้วยนะ
ขนมอีโลอะโวคาโดราคาโลเท่าไหร่คะ
50 บาท
มันปิ้งเหลืออยู่2หัว <laughs> เดี๋ยวเราจะทานอาหารร้านนี้นะคะ ครัวบ้านเสริมสุขภูลังกา มาแล้วค่ะกะเพรากุ้งน่ากินมากกุ้งตัวโตๆกินข้าวกันค่ะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วก็ เดินย่อยกับที่พัก บรรยากาศยามเย็นแบบโอ้เย็นสบายแล้วก็แบบเงียบสงบมากเลยที่นี่ อันนี้คือต่างจากแบบเราไปห้วยกุบกับนะทริปที่แล้วอ่ะ บรรยากาศแบบโอ้โหแบบต่างกันเลยนะ อันนั้นก็จะเป็นแบบชาวบ้านนะคะ แล้วก็ที่พักเนี่ยเขาจะเป็นบ้านไม้ไผ่บ้านไม้ใช่ไหมเวลานอนเนี่ยโอ้โหเสียงดังนอนไม่ค่อยหลับเลย สวัสดียามเช้าที่ภูลังกาค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ก็เย็นสดชื่น แต่ก็ไม่ได้แบบเย็นเหมือนหน้าหนาวนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาว แต่คือชอบบรรยากาศแบบต้นไม้แล้วก็ภูเขาแบบเขียวๆ ตอนเช้าๆเนี่ยหมอกก็กำลังขึ้นเลยนะ แต่ก็ยังไม่ฟูเยอะๆ คือเมื่อคืนอ่ะฝนมันไม่ตกใช่ปะแล้วก็ หมอกมันก็เลยขึ้นไม่เยอะมันจะขึ้นแค่ตรง บนยอดเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆไหลมาแต่ก็ไม่เยอะเมื่อ2-3วันที่แล้วนะเขาบอกว่าโอ้โหแบบฟูมากเลย <laughs> ก็ยังดีนะคะที่แบบได้เห็นแบบหมอกมาบ้างดีกว่าเราไม่เห็นหมอกเลยก็ สวยไปอีกแบบวิวแบบเนี้ย ตอนเช้าแบบอากาศดีดีค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้หมอกไปหมดแล้วนะคะ เมื่อเช้านี่หมอกฟูอยู่ แต่ว่าฝนไม่ตกนะคะ ก็จะมีหมอกอยู่บนเขานะคะ ทุกคนนู่น บนเขาแบบหมอกฟูมากเลย สวยๆ อากาศเย็นสบายมากๆเลย ไปกินข้าวก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวรอดูว่าช่วงประมาณสัก 8-9 โมงนะคะ ว่าหมอกจะมาอีกรอบหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้แบบหมอกไปหมดเลย ไม่มีหมอกแล้ว <laughs> นี่อาหารเช้านะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มหมู ก็นี่ก็จะมี กาแฟโอวัลตินให้นะคะ ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไป ไปเที่ยวกันไปเร็วๆโอ้โหพูดรู้เรื่องด้วย <laughs> ไกด์กิติมศักดิ์ <laughs> นี่สองตัวไกด์กิติมศักดิ์ นำหน้าไปก่อนเลย <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยว Magic Mountain Cafe กันต่อ นี่ร้านเปิดแล้วนะคะทุกคนร้านเปิดตั้งแต่ 6:30 จนถึง 16 นาฬิกานะคะ 4 โมงเย็น แล้วก็อันนี้จะปิดทุกวันจันทร์กับวันอังคาร อุ้ยร้านน่ารักน่านั่งมากเลย ร้าน Magic Mountain นะคะเขาก็จะมีทั้งอาหารของกินเล่นนะคะก็ราคา 90 บาทแล้วก็ มีเครื่องดื่มก็จะเป็นทั้งกาแฟเป็นโกโก้มีทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะราคาก็ 60 75แต่ว่าร้านนี้คือแบบวิวสวยมากเลย ถ้าเกิดว่ามาหน้าหนาวนะคะหมอกมันคงจะเยอะกว่านี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเรามาช่วงปลายฝนต้นหนาวแต่ก็วิวสวยนะคะ ที่ร้านก็จะมีแบบมุมนั่งเล่นมุมถ่ายรูปแบบโอ้หลายจุดเหมือนกันนะคะ คือมีแต่มุมแบบสวยๆน่ารักนะคะ แต่ละมุมนะคะที่เขาทำเนี่ยก็จะหันหน้าออกไปทางภูลังกาเวลาถ่ายรูปออกมานะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหมอกฟูขึ้นเยอะๆนี่คือสวยมากเลย ที่นี่เขาก็มีที่พักด้วยนะคะ ที่พักก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ ช่วงนี้แบบลูกค้าไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเรามาวันธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เลยแบบนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ อันนี้ก็ดีไปอย่างนะคะ ที่แบบเราเที่ยววันธรรมดาเนี่ยคนไม่พลุกพล่านเวลาถ่ายรูปแล้วก็จะได้แบบวิวสวยๆไม่ติดคนเยอะๆอะไรเงี้ย เมื่อเช้าแบบวิวสวยมากเลยค่ะทุกคนวิวหมอกว้าวสุดยอดเลย คลิปนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนนะคะ เจอกันที่วิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย